เพราะเออส่งขึ้นเวทีปั๊บเดินไปเลยลูก
ความเวทีนะคะอ่า
ส่งขึ้นเวทีเรียบร้อยปั๊บนางงามมันที่ส้นสูงไหนเอาขึ้นเวทีได้แล้วลูก
อ่าเดินค่ะอ่า อ่าขึ้นอ่าจับขึ้น
พอ
เพราะว่าเวที
เวทีอ่า
นางงามจะใส่รองเท้าส้นสูงเนาะ
เสร็จแล้ว
เดินอย่างสุขสวยงดงามเข้าเส้นกลางเข้าเส้นกลางเดินไปหาใหม่เดิน
กลางตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เดิน
เดินอย่างสดสวยงดงามจำไว้นะลูกเดิน
ค่ะก็ไปฝึก
เอา
เข้าไป
เอาช้ากว่านี้นิดนึงนะคะเดิน
เออ
อ้าวการเดินเข้าไปตอนแรกอย่าเพิ่งไปถึงไมค์ อย่า
ยังไม่
ห่างไมค์นิดนึงเพื่อที่จะเตรียมไหว้
ไหว้
แล้วก็ไปถึงไม้
นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ
สมาธิของตัวเองดีๆแล้วก็ไหว้
เอาไหว้
ไหว้
ไหว้พอเดินมาแล้วก็ ไหว้
อ่าไปฝึก
ก้มหัวลงไม่ต้องย่อ
การไหว้ให้สวยงาม
ไม่ต้องย่อนะคะไม่ต้องย่อนะคะก้มหัว
ไม่ต้องย่อค่ะ
ไม่ไม่ให้ย่อค่ะ
ไม่ต้องย่อค่ะ
อ่าไหว้
ค่ะก้มลงให้สวยงาม
สวยงามช้าๆเสร็จแล้วก็ก้าวเข้าไปที่เพื่อที่จะรายงานตัวก้าวเข้าไปค่ะ
นางงามเด้อ อย่าลืมมาอยู่หัวเจ้าของห้าวเอียงอยู่เด้คันก้มหลายมันส่วนปุลงเด้เอาเอาพองามพยักหน้าพองามลูก
ค่ะ ถ้าไม่ ถ้าไม่เขาต่ำหนูก็จับไม้ขึ้นหนูก็จับไม้ขึ้นค่ะถ้ามันอยู่ห่างหนูก็ชิดเข้ามานิดนึงเสร็จแล้วรายงานตัว ว่า
อ่าเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ทำตรงนี้ต้องก้าวเข้ามานิดนึง
เดี๋ยว ไม่ ไม่
อย่าอย่าทำอย่าทำดากโด่ง
ไม่ล่ะต้องต้องให้มันถึงปากเจ้าของแต่งเองเป็นไม่นี่ต้องแต่งเองนะครับ
อย่าทำดากโด่งอย่างนี้ ต้องก้าวเข้าไป
หนูหนูยกไมค์ขึ้นก็ได้ลูกเออ
ไม่
อ่าอย่า
ไม่ต้องแต่งเองนะครับ
ไม่อยู่เฉยๆ
อย่าให้เสียบุคลิกเด้อการใส่ไม้
ยืนให้ได้อย่าอย่าทำดากโด่งเข้าไปอย่างนี้ไม่
ไม่ต้องแต่งเองนะครับ
ถ้าว่าเข้าไปแล้วเราอยู่ไกลเกินไป
ได้ ก็ขยับเข้าไป
ที่เราจะพูดกับตัวไมค์แล้วก็ขยับให้มันพอดีลูก
ก็ขยับเข้าไป
ไม่ต้องแต่งเองครับนางงามทุกคนจะต้องแต่ง ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ครับ
ดิฉันนางสาวภัทรดี มาโยคา อายุ สิบแปด ปี บ้านหนองเนียง หมู่ เจ็ด ส่งเข้าประกวดค่ะ
สุดยอดปรบมือ
เสร็จแล้วถอยหลังหนึ่งก้าวถอยหลังออกมา
อ่า
แล้วก็ไหว้อีกครั้งหนึ่ง
อ่าไหว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็
กลับลูกทีนี้
หมุนตัว
กลับ กลับตัวตอนนี้จะมีพี่เลี้ยงให้ดอกไม้แล้วตอนนี้จะรับดอกไม้นะจะรับดอกไม้การไหว้การรับดอกไม้ก็เบิ่งเสื้อผ้าเบิ่งรองเท้าเขาอย่าไปสะดุดนะครับเดินมาเรื่อยๆงดงามอย่ายางไว้ตอนที่รับดอกไม้เขาจะเอื้อนตัวรับดอกไม้ได้ดิเขาจะเอื้อนตัวรับดอกไม้นะครับ
ค่ะ ดอกไม้อยู่ด้านหน้าเวทีเนาะ
เดี๋ยวคุณครู
สามารถรับได้
คุณครูบอกคุณจะสาธิตการเดินก่อนนะคะ
อ่า
ใช่
ไม่ <laughs> เดี๋ยวจะมันจะได้บอกหลายคน เพราะฉะนั้น <laughs> ไม่เก่งหรอกค่ะ <laughs> แต่ก็จะเดินจะพยายามทำให้ดู
ก็เอาตามเอาตามแบบเวทีบ้านเรานี่แหละค่ะ เวทีบ้านเราเป็นการประกวดนางงามนพมาศเนาะว่าแมนยูนิเวิร์สพวกต่างประเทศพ่อสิไปสวัสดิ์สวิกปานนั้นเนาะ <laughs> เจ้าน้อยพอสิถ้าเกิดไม่ยอมตกเวทีอีกละยากอีกละ อ่ะเริ่มเนาะสมมติว่าส่งตัวนางงามแล้ว นางงามทุกคนดูนะคะ อ่ะขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ขอบคุณด้วยค่ะ อ่าเป็นไงเนาะแม่นางงามเฮาขนาดอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ยนะว่าเป็นธรรมดาผ่านเวทีมาหลายแล้วค่ะ นะคะ ก็ส่งยิ้มนะคะส่งยิ้มเดินอย่างสง่าผ่าเผย เมื่อมาถึงจุด นะคะเมื่อมาถึงจุดก็สวัสดีรอบแรกนะคะ และเมื่อจะรายงานตัวก็จะเดินไปที่ไมค์นะคะ เมื่อไมค์ไม่พอดีปรับดูนะ
ไม่นี่ลูกๆสามารถแต่งเองนะครับ แต่งเองได้ดึงเข้ามาหาตัวเฮาให้มันใกล้ปากเฮา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกอบคูณคำภักดี อายุ ยี่สิบ ปี
เออใครอยู่บามันสิว่าเจ็ดสิบ
สีตึงรีสอร์ทเสลภูมิ เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
เสียงปรบมือ เสียงฮือฮาตอนนี้ดอกไม้ไปแล้ว
อ่า แล้วถอยหลัง
ดอกไม้ไปแล้ว
ไหว้
ดอกไม้ไป